เออมาเบิร์นละ
ออกไปแล้วบ่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ รินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเคยกินอันนี้บ่เคยกินอันนี้บ่พี่น้องมาเบิ้ง นี่จ้ะพี่น้อง เคยกินอันนี้บ่คะ นี่มาเบิ้งไก่ๆมามือกล่องมาเบิ้งดู นี่บักไข่ผำพี่น้องเคยกินบ่บักไข่ผำบ่บักไข่หำพี่น้องบักไข่ผำ <laughs> บักไข่ผำอันนี้ล้างเรียบร้อยพี่น้องเด้อนี่เด้อ
มันเป็นสาหร่ายน้ำจืด
มันเป็นสาหร่ายน้ำจืดจะเป็นน้องเห็นบ่
ชนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่ง
อืม
บักไข่ผำพี่น้องจะพาแกงบักไข่ผำใส่ปลาย่างจ้ะพี่น้อง ไข่ผำใส่ปลาย่างพี่น้อง อ่ะมาด้วยกันเลยพี่น้องเด้อ มันสีเงา อ่ะ
ตั้งหม้อ
อ๋อค่ะสั่งหมอเลยค่ะ ไกลๆแถวที่เพี้ยน้ำ อันนี้น้ำยานางเด้อพี่น้องเด้อยองแล้วนี่น้ำยานาง น้ำยานางคั่นเองพี่น้องบ่ได้ซื้อเขาดอกคั่นเอง
เทลงไป
น้ำยานางคั้นเองจ้า
ต้องให้มันเดือดก่อนนะ ถึงจะใส่ เข้าใจ
พอแล้ว
เข้าใจไหม
ใคร เข้ากับใส่อันพริกแกงนี่เด้
เครื่องแกงเครื่องแกง
พริกแกงเขาก็มีพริก เครื่องแกงเข้าพี่น้องก็จะมีพริกเด้อ มีพริก ว่ามีคนจะไข่เด้ พริกกับหอมกับกระเทียมจะพี่น้อง ไข่แกงทั่วไปละ เอาน้ำใส่
นี่น้ำล้างก้นครกในแสบมองนี่ละ
น้ำลายคนโคกแซ่บครับแบบนี้เพิ่น บ้านบ้านแม่ผ้าเห็ด <laughs> นี่ก็รอให้ไฟเดือดพี่น้อง รอให้ไฟเดือด ตึ๊ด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 
เอาคือเต็ดยังสั่น
เอาว่าไม่เคยเห็นอันนิสาบนเต็มมาสั่ง
สั่นบ่
เออเต็มในมือเบิ้งกัน
อ
ยังสีแซ่บยังสีแซ่บจ้า
ืม
เอา พอเดือดแล้วนะฟังเนาะมาเบิ่งใกล้ๆใกล้กล้อง ก็สิเอาอัน นี้ลงพี่น้องเนาะเห็นบ่มาเริ่มฟดแล้วพี่น้อง เอาไข่ผำลงเลยจ้ะพี่น้องไข่ผำ
ไข่พำในบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ไข่ผำจากบ้านยายนิดเอิญไข่ผำจ้ะพี่น้องเด้อ มาไข่ผำเพิ่นว่าโอ้
หรือทางด้านวิทยาศาสตร์เขาว่า
สาลาย
สาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่ง
คืออันจะว่ามาขางต้นละละสาลายน้ำจืดจ้า
อืม
สาลายน้ำจืดเพิ่นว่าสั้น ใส่ไป พี่น้องเคยกินบ่พี่น้องเคยกินบ่ เอาปลาพี่น้องอันนี้ปลาย่างพี่น้อง
อืมนี่อาหารนี่เป็นอาหาร ยู เอฟ โอ เด้
ตัวยูเอฟโอ หูตากล่อง ยูเอฟโอบ่
อาหารต่างดาว
ตัวต่างดาว
อ่ะ มันไม่มีกิน
ว่าไปทัวร์ได้เจ้าก็ได้
มันบ่มีกินทั่วไปใดล่ะเธอ
ก็มีไม่ใช่บ้านห้าบางบางบ้านเนาะ
เออ บ้านเฮาก็บางพื้นที่ก็บ่มีได้ล่ะ
แล้วก็ใส่หอมจะพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ ต้นหอม
โป๊ะเข้าไป
ผักอีตูใส่ที่หลังค่ะผักอีตูเนี่ยโอ้ผักคุณตู
นางโตนางโต
ผักคุณตูใส่ที่หลังค่ะ
พูดเพราะๆหน่อย ให้เกียรติเธอหน่อย
แล้วใส่ปลาร้านะพี่น้องเด้อ
พักคุณโต
ใส่ปลาร้าลงไปจ้า
อืมปลาแดกให้แล้ว
ปลาร้าหนึ่งทัพพีลงไป แล้วก็ชูรสค่ะพี่น้องแป้งนัวแป้งนัว
ผงนัวผงนัว
ผงนัวจะพี่น้องใส่ใส่หลายเด้อใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับว่ะ
อืม
นี่นี่ใส่ซ้ำนี่ละ
อันผู้ใดบอกว่าคนโบราณเขาว่า อันหยัง กินแป้งนัวหลายแล้ว อันผมสิหล่นบ่เชื่อดอก กินหลายมันแซ่บ
แม่นบ่
<laughs> มันนัว
บอกไปทัวบอกไปทัวได้จับ
<laughs> อ่ะ ก็ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
อืมเอาไว้นี่พี่น้อง
อืม
เกลือเขาก็ใส่น้อยเดียวเนาะเอาเกลือเนี่ยใส่ไปเกลือก่อน
เอาเกียร์ใส่ด้วยเกียร์
อ๋อมันสีเข้ม อ่ะพอ
เป็นตาแซ่บอยู่ดอกวะ
หารฟดก่อน
เอาถาลวางถามันพดเอาสักกระเบื้องหนึ่ง นี
หารฟ่ดก่อนพี่น้อง
นี่
พอแล้ว
<laughs>
เอา อ่าพี่น้องตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินพี่น้องเด้อโอ้ย พระอาทิตย์กำลังตกดินจ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็เดือดกำลังเดือดพี่น้องเว้ยนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง แกงบะไข่ผำจ้ะพี่น้อง แกงไข่ผำใส่ปลาย่างจ้ะพี่น้อง แกงใส่ปลาย่างจ้ะพี่น้อง แสบกันสิบ่แสบเมื่อถุนรุ่นน้ำกันพี่น้อง <laughs> อ่าพี่น้อง เอาอันนี้ลงบาพี่น้อง เอาผักคุณตูลงพี่น้องผักคุณตูลง หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยหอมห่วยหมอใหญ่โผดว่าจัก
ครับ
เอาละพี่น้อง
สุกแล้วบ่ครับ
ซุกละค่ะ อืม มึงชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชิมก่อน อืม แซ่บแซ่บพี่น้องยำปัดแป๊ดปัดแป๊ดพี่น้อง ยำแตกปัดแป๊ดปัดแป๊ด
เป็นยังไงล่ะเธอแซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บ ยำแตกปัดแป๊ดปัดแป๊ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปให้เฮ็ดกับข้าวไปห้านเอาเขามากินนะพี่น้องบ้าน เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ที่สาวไปทำนี่ก่อนนะคะพอไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ที่น้ำด้วยจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย